วะปูชิโต แปลความว่าบุคคลผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมเป็นผู้มียศคือมีเกียรติหมายถึงเกียรติยศนะฮะและพรั่งพร้อมด้วยโภคะ ท่านไปที่ใดๆก็ย่อมได้รับการบูชาในที่นั้นๆทุกแห่งไป อันนี้เป็นอานิสงส์ของการเป็นผู้มีศีล ผู้มีศีลดี ท่านจึงบอกว่าให้เป็นผู้ มีศีลธรรมดี จึงจะ เป็นคนที่มีความสุข ข้อสามก็จะเป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์ ไม่เก้อเขินในประชุมชนมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง เพราะมั่นใจในคุณธรรมของตน ข้อสี่เมื่อจวนสิ้นชีพ จะมีสติสัมปชัญญะคุ้มครองตนได้ไม่หลงตาย ข้อห้าเมื่อสิ้นชีพแล้วไปสู่สุคติ คือภพภูมิที่ดีไม่ต้องไปอบายภูมิ นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องนี้ก็ยังคงยังไม่จบนะครับเรื่องปวิเวกกถาถ้อยคำที่ชักนำให้ สนใจหรือเอาใจใส่ในเรื่องความสงบสงัดนี้นะครับ เวลาผมหมดเท่านี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอาไว้ วันอังคารหน้าครับพบกันใหม่ ที่พลม.2 คลื่น963แห่งนี้นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สองทุ่มเศษๆครับจนถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับเวลานี้ครับ วันนี้ก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมความสงบสุขจงมีพึงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏนะครับ ทุกวันอังคารผมวศินทร์อินทสระ จะมาพบกับท่านผู้ฟังในรายการวิเคราะห์ธรรม ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องกถาวัตถุ10อยู่นะครับ เมื่อวันอังคารที่แล้วเป็นครั้งที่9คราวนี้เป็นครั้งที่10แต่เป็นคถาวัตถุ ข้อที่3นะครับปวิเวกกถา คือ การ สนทนากันในเรื่อง ความวิเวก ในสนทนากันชักชวนกันในทางที่จะให้เกิดความวิเวกความสงัด ทีนี้ คราวนี้เรื่องความสงัดนี้นะครับผมก็ได้ พูดถึงเรื่องความสงัดกายสงัด จิต แล้วก็สงัดกิเลส มาแล้ว แล้วก็ได้กล่าวถึง ข้อความในวิวิตสูตร วิวิตะนี่ก็คือ ความสงัดนั่นเองนะครับ ซึ่งได้กล่าวถึงว่าภิกษุเป็นผู้ มีศีลละความทุศีลสงัดหรือห่างไกลจากความเป็นผู้ทุศีล แล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ละมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้ห่างไกลจากมิจฉาทิฏฐินั้น คราวที่แล้วผมพูดถึง ข้อเกี่ยวกับเรื่องศีลนะครับ คราวนี้ ก็จะมาถึงข้อที่สองครับคือการละ